ฉันคือผู้ไกด์เส้นทางของตัวเอง คำพูดที่เอ่ยจากฉันไม่ได้เกิดจากความกลัว แต่เกิดจากแสง เกิดจากการตื่นรู้ เกิดจากพลังที่ไม่เคยจากไปไหน ทุกคำที่ฉันเปล่งออกมา คือบทนำของเส้นทางใหม่ ฉันไม่รอให้ใครนำทาง เพราะฉันกำลังเดินด้วยพลังที่เกิดจากภายใน ฉันจำได้แล้วว่า ฉันไม่ใช่แค่มนุษย์ ฉันไม่ใช่เพียงชื่อที่ใครบางคนตั้งให้ ฉันไม่ใช่เพียงประวัติชีวิตที่ถูกเขียนไว้ในสมุดบัญชีของโลก ฉันคือจิตวิญญาณ ฉันคือพลังบริสุทธิ์ ฉันคือการเคลื่อนไหวของจักรวาลในร่างมนุษย์ ฉันไม่กลัวเงาอีกต่อไป เพราะฉันคือแสงที่สว่างพอจะส่องทะลุทุกความกลัว ฉันไม่ยอมให้ความเจ็บปวดจากอดีตมานิยามฉันอีก เพราะฉันไม่ใช่ความเจ็บปวดเหล่านั้น ฉันคือผู้เยียวยามัน ฉันเป็นมากกว่าร่างกายของฉัน แต่ฉันรักร่างกายนี้ด้วยความลึกซึ้งที่สุด ฉันขอบคุณหัวใจที่ยังเต้นทุกเช้า ขอบคุณมือที่ได้สัมผัสโลก ขอบคุณเท้าที่พาฉันเดินมาถึงตรงนี้ ขอบคุณตาที่ได้มองเห็นความงดงามของความจริง แม้ฉันจะเป็นมากกว่าคำว่ามนุษย์ แต่ฉันขอบคุณการได้มาเป็นมนุษย์ ขอบคุณการได้รู้จักความเศร้า ความกลัว ความรัก ความตื่น ขอบคุณการได้ล้ม ได้ลุก และขอบคุณบทเรียนทั้งหมดที่ปลุกฉันให้ตื่นขึ้นมาจากการลืม ฉันค่อยๆยอมรับพลังของฉันกลับคืน ไม่ใช่เพราะต้องพิสูจน์อะไร แต่เพราะฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่รู้ว่า พระเจ้าไม่ได้อยู่ไกล เพราะพระเจ้าอยู่ในฉัน เพราะฉันคือหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิด ทุกคำที่ฉันพูดกำลังสร้างโลกใหม่ ทุกการยอมรับพลังในใจคือการเปิดทางให้แสงสว่างไหลผ่านตัวฉัน วันนี้ฉันเดินด้วยความอ่อนโยน และด้วยการตระหนักว่า ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อตามหาแสง ฉันมาที่นี่เพื่อจำให้ได้ว่า ฉันนั่นแหละคือแสงนั้น ฉันคือผู้ไกด์เส้นทางของตัวเอง คำพูดที่เอ่ยจากฉันไม่ได้เกิดจากความกลัว แต่เกิดจากแสง เกิดจากการตื่นรู้ เกิดจากพลังที่ไม่เคยจากไปไหน ทุกคำที่ฉันเปล่งออกมาคือบทนำของเส้นทางใหม่ ฉันไม่รอให้ใครนำทาง เพราะฉันกำลังเดินด้วยพลังที่เกิดจากภายใน ฉันจำได้แล้วว่า ฉันไม่ใช่แค่มนุษย์ ฉันไม่ใช่เพียงชื่อที่ใครบางคนตั้งให้ ฉันไม่ใช่เพียงประวัติชีวิตที่ถูกเขียนไว้ในสมุดบัญชีของโลก ฉันคือจิตวิญญาณ ฉันคือพลังบริสุทธิ์ ฉันคือการเคลื่อนไหวของจักรวาลในร่างมนุษย์ ฉันไม่กลัวเงาอีกต่อไป เพราะฉันคือแสงที่สว่างพอจะส่องทะลุทุกความกลัว ฉันไม่ยอมให้ความเจ็บปวดจากอดีตมานิยามฉันอีก เพราะฉันไม่ใช่ความเจ็บปวดเหล่านั้น ฉันคือผู้เยียวยามัน ฉันเป็นมากกว่าร่างกายของฉัน แต่ฉันรักร่างกายนี้ด้วยความลึกซึ้งที่สุด ฉันขอบคุณหัวใจที่ยังเต้นทุกเช้า ขอบคุณมือที่ได้สัมผัสโลก ขอบคุณเท้าที่พาฉันเดินมาถึงตรงนี้ ขอบคุณตาที่ได้มองเห็นความงดงามของความจริง แม้ฉันจะเป็นมากกว่าคำว่ามนุษย์ แต่ฉันขอบคุณการได้มาเป็นมนุษย์ ขอบคุณการได้รู้จักความเศร้า ความกลัว ความรัก ความตื่น ขอบคุณการได้ล้ม ได้ลุก และขอบคุณบทเรียนทั้งหมดที่ปลุกฉันให้ตื่นขึ้นมาจากการลืม ฉันค่อยๆยอมรับพลังของฉันกลับคืน ไม่ใช่เพราะต้องพิสูจน์อะไร แต่เพราะฉันพร้อมแล้วที่จะเป็นตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่รู้ว่า พระเจ้าไม่ได้อยู่ไกล เพราะพระเจ้าอยู่ในฉัน เพราะฉันคือหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิด ทุกคำที่ฉันพูดกำลังสร้างโลกใหม่ ทุกการยอมรับพลังในใจคือการเปิดทางให้แสงสว่างไหลผ่านตัวฉัน วันนี้ฉันเดินด้วยความอ่อนโยน และด้วยการตระหนักว่า ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อตามหาแสง ฉันมาที่นี่เพื่อจำให้ได้ว่า ฉันนั่นแหละคือแสงนั้น ฉันคือผู้ไกด์เส้นทางของตัวเอง คำพูดที่เอ่ยจากฉันไม่ได้เกิดจากความกลัว แต่เกิดจากแสง เกิดจากการตื่นรู้ เกิดจากพลังที่ไม่เคยจากไปไหน ทุกคำที่ฉันเปล่งออกมาคือบทนำของเส้นทางใหม่ ฉันไม่รอให้ใครนำทาง เพราะฉันกำลังเดินด้วยพลังที่เกิดจากภายใน ฉันจำได้แล้วว่า ฉันไม่ใช่แค่มนุษย์ ฉันไม่ใช่เพียงชื่อที่ใครบางคนตั้งให้ ฉันไม่ใช่เพียงประวัติชีวิตที่ถูกเขียนไว้ในสมุดบัญชีของโลก ฉันคือจิตวิญญาณ ฉันคือพลังบริสุทธิ์ ฉันคือการเคลื่อนไหวของจักรวาลในร่างมนุษย์ ฉันไม่กลัวเงาอีกต่อไป เพราะฉันคือแสงที่สว่างพอจะส่องทะลุทุกความกลัว ฉันไม่ยอมให้ความเจ็บปวดจากอดีตมานิยามฉันอีก เพราะฉันไม่ใช่ความเจ็บปวดเหล่านั้น ฉันคือผู้เยียวยามัน ฉันเป็นมากกว่าร่างกายของฉัน แต่ฉันรักร่างกายนี้ด้วยความลึกซึ้งที่สุด ฉันขอบคุณหัวใจที่ยังเต้นทุกเช้า ขอบคุณมือที่ได้สัมผัสโลก ขอบคุณเท้าที่พาฉันเดินมาถึงตรงนี้ ขอบคุณตาที่ได้มองเห็นความงดงามของความจริง แม้ฉันจะเป็นมากกว่าคำว่ามนุษย์ แต่ฉันขอบคุณการได้มาเป็นมนุษย์ ขอบคุณการได้รู้จักความเศร้า ความกลัว ความรัก ความตื่น ขอบคุณการได้ล้ม ได้ลุก และขอบคุณบทเรียนทั้งหมดที่ปลุกฉันให้ตื่นขึ้นมาจากการลืม ฉันค่อยๆยอมรับพลังของฉันกลับคืน ไม่ใช่เพราะต้องพิสูจน์อะไร แต่เพราะฉันพร้อมแล้วที่จะเป็น ตัวตนที่แท้จริง ตัวตนที่รู้ว่า พระเจ้าไม่ได้อยู่ไกล เพราะพระเจ้าอยู่ในฉัน เพราะฉันคือหนึ่งเดียวกับแหล่งกำเนิด ทุกคำที่ฉันพูดกำลังสร้างโลกใหม่ ทุกการยอมรับพลังในใจคือการเปิดทางให้แสงสว่างไหลผ่านตัวฉัน วันนี้ฉันเดินด้วยความอ่อนโยน และด้วยการตระหนักว่า ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อตามหาแสง ฉันมาที่นี่เพื่อจำให้ได้ว่า ฉันนั่นแหละคือแสงนั้น